ชาวราศีพิจิกที่คาดหวังในเรื่องของการเงินมันจะเห็นเงินทันทีแล้วเงินก้อนใหญ่ ชาวราศีพิจิกที่คาดหวังทั้งชื่อเสียงและเงินทองให้รู้เลยว่าเงินจะมาก่อนแล้วชื่อเสียงจะค่อยๆตามมา
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่น
สวัสดีค่ะ
เทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงดาวเสาร์เดินหน้ามีอะไรดีๆ ราศีพิจิก
ครอบครัวดี
ครอบครัวด
สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ
การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ ของชาวลัคนาราศีพิจิกเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ดูดวงส่วนตัวท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ
การทำนายของเรานะครับเป็นการทำนายแบบโหราศาสตร์ไทยเราจะอ้างอิงจากดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นหลักนะครับกรอบการทำนายของเราจะอยู่ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 68 จนถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 69 นะครับ
ส่วนดาวเสาร์นะคะ เป็นเจ้าเรือนนะคะ สหัชชะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ สหัชชะแปลว่าเพื่อนนะคะ พี่น้องท้องเดียวกันนะ การเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ สังคมนะคะ การมีชื่อเสียงในสังคมก็ตามความหมายสหัชชะเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมดาวเสาร์เดินหน้ามีอะไรดีๆนะครับของชาวราศีพิจิกเนี่ยทำไมถึงบอกว่าครอบครัวดีนะครับ
อืม อืม
ทั้งที่อาจารย์ศรีบอกแล้วว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนศาสตร์ชะคือการเดินทางคือพี่น้องนะครับ
อืม
ดาวเสาร์ตอนนี้สถิตอยู่ในราศีกุมเรือนพันธุหรือเรือนครอบครัวเรือนความมั่นคงบ้านที่ดินนะครับก็คือเรือนพันธุเลยซึ่งดาวเสาร์ที่สถิตอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยมีดาวราหูเนี่ยร่วมอยู่ด้วยจริงๆดาวคู่นี้เนี่ยอยู่ร่วมกันตั้งแต่วันที่23สิงหาแล้วนะครับแต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยอย่างที่บอกครับถอย
อือฮึ อืม
เดินถอยหลังพอเข้า15พฤศจิกาเนี่ยดาวเสาร์เดินหน้ามันกลายเป็นว่าดาวเสาร์กับดาวราหูที่สถิตในเรือนพันธุเนี่ยมีกำลังทั้งคู่นะครับ
อืม
จึงมีเหตุกระตุ้นให้กับชาวราศีพิจิกนี่มีความกระตือรือร้นโดยปริยาย
ค่ะ
หนึ่งถ้าไม่กระตุ้นตัวเองก็จะถูกครอบครัวกระตุ้น
ผัก
ญาติพี่น้องกระตุ้นพ่อแม่พี่น้องผลักดัน
อืม
แต่จะเป็นในเชิงกระตุ้นหรือว่าผลักดันหรือว่าส่งเสริมซะมากกว่า
อืม
การกดดันชาวราศีพิจิกซะอีกเนี่ยที่ไปกดดันน่ะทางฝั่งญาติพี่น้องหรือครอบครัวให้กระตุ้นตัวเอง
อืม
บางทีเราขาดแรงผลักดันไปกดดันเขาให้เขาผลักดันเราอีกทีนึงอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเราอยากจะทำอย่างนี้อยากจะได้อย่างนี้อยากจะลุยกับเรื่องพวกนี้กำลังไม่พอญาติพี่น้องส่งเสริมครอบครัวผลักดันเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ตามแคปชั่นเลยก็คือครอบครัวดีครอบครัวดีจริงๆโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกที่มีครอบครัว
อือฮึ อืม อืม
จะได้รับการส่งเสริมกันดีมากคนรักส่งเสริมดีครอบครัวส่งเสริมดีแต่ในมุมของญาติพี่น้องและคนรักถ้าอยู่ใกล้กันมากก็ไม่ได้ดีนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องของเรากับคนรักของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันได้
ค่ะ อืม อืม อือฮึ
ทั้งที่ทุกคนมองเป้าหมายเดียวกันก็คือตัวเราการสนับสนุนตัวเราแต่วิธีการของคนรักและครอบครัวจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการเว้นระยะระหว่าง คนรักกับครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราจะได้รับการสนับสนุนจากทั้งสองฝ่ายแต่เมื่อไหร่ถ้าเขาตีกันเนี่ยศูนย์เปล่าเลย <laughs> การสนับสนุนมันจะศูนย์ไปเลยนะครับเพราะว่าเขาก็จะไปพ่อแม่เธอพี่น้องเธออย่างนี้อย่างนี้เนี่ยแฟนเธอมันอย่างนี้อย่างเงี้ยคราวนี้เรื่องยาวในมุมของการงานอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวบุคคล
อือฮึ
การร่วมงานกับใครการจะทำกับใครหุ้นกับใคร connection กับใครดีลงานกับใครจะได้รับการสนับสนุนดีมาก
อืม
ดีมากเลยเขาจะส่งเสริมเราดีมากแต่ข้อเสียคือถ้าพูดผิดหูกันแม้แต่ประโยคเดียวทุกอย่างล้มเลย
อืม
นะครับดีดีสุดเสียเสียสุดเรื่องพวกนี้ต้องระมัดระวังชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นหนึ่งในราศีที่โดดเด่นมากๆในการเดินหน้าของดาวเสาร์
อือฮึ
แต่เสียคือเสียมากๆเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น
อา
อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญการควบคุมอารมณ์การควบคุมคำพูดช่วงปลายเดือนพฤศจิกาไปจนถึงช่วงต้นเดือนกุมภาชาวราศีพิจิกจะมีคำพูดที่ถือว่ากระแทกกระทั้นพอสมควรเพราะฉะนั้น
อืม
การพูดกับใครได้พูดกับใครไม่ได้ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องนี้สำคัญมากๆคราวนี้มาดูไพ่อาจารย์ศรีครับว่าจะแนะนำอะไรชาวราศีพิจิกในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เดินหน้าบ้าง
อืม อืม ค่ะชาวพิจิกนะคะอาจารย์ศรีหยิบไพ่มาแล้วนะโอ้โหงานเด่นจริงๆนะคะชาวพิจิกนะคะไม่ว่าคุณจะนะทำงานประจำหรือทำงานส่วนตัวนะคะมันมีโอกาสมากนะคะต่อให้คุณทำงานประจำก็เถอะคือการขยับขยายในเรื่องงานนะคะเพราะว่าบอกเลยว่าคุณมีโอกาสนะคะประสบผลสำเร็จมีงานเยอะงานการติดต่อนะคะงานที่ข้องเกี่ยวกับต่างประเทศงานจ็อบนะคะงานที่เกี่ยวข้องกับงานอีเวนต์นะคะที่สำคัญนะโดดเด่นมากในเรื่องที่ความสามารถเฉพาะตัวของคุณในเรื่องงานเพราะฉะนั้นพิจิกเนี่ยบอกเลยช่วงจังหวะนี้มีแต่งานงานงานแล้วก็งานในหัวคิดแถมนะทำงานแล้วมันได้ตังค์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นพิจิกเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งนะคะลุยให้เต็มที่ค่ะไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานจ็อบงานอีเวนต์นะคะแล้วใช้ความรู้ความสามารถพิเศษรวมทั้ง
ครับ
sixth sense พิเศษของคุณเนี่ยกอบโกยนะคะเงินทองนะคะซึ่งได้เป็นกอบเป็นกำนะหน้าไพ่ถือว่าการเงินดีมากนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องดีของชาวพิจิกนะคะได้เงินจากเรื่องงานนั่นเองทีนี้มาดูเรื่องที่ต้องระมัดระวังบ้างนะหน้าไพ่อันแรกบอกเลยว่านะนักพยากรณ์หรือหมอดูนักโหราศาสตร์เอาง่ายๆเลยพิจิกเนี่ยเป็นดวงที่ซ้ายได้ขวาได้นะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ศรีแนะนำสมมติถ้าคุณอยากทำอะไรที่มันบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆจริงๆนะหรือไม่บิ๊กก็ได้นะกลัวตัดสินใจผิดพลาดควรมาเช็คดวงก่อนอันดับแรกเพราะหน้าไพ่ขึ้นมาแล้วนะคะแล้วหลังจากนั้นค่อยไปลุยเรื่องงานนะคะสิ่งใดเราทำได้สิ่งใดทำไม่ได้ที่สำคัญ พิจิกเนี่ยก็ยังแบบคิดมากเนาะยังเก็บกดยังคิดมากยังแบบกดดันตัวเองอ่ะในบ
ติดย้ำคิดย้ำทำอยู่
างมุมอ่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะคะ ลองหาข้อมูลเยอะๆนะคะ ลองซิกแซกลองแก้ปัญหาดูนะ คุณก็จะเฮงมากๆนะ ผิวนะโชคใหญ่ในเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์การติดต่ออสังหานะ
อืม
เพราะว่าหน้าไพ่มันคือโชคชะตาที่ดีที่สุด แล้วก็ที่สำคัญมีความสุขด้วย เพราะฉะนั้น1คุณอาจจะต้อง balance ในเรื่องเกี่ยวกับทำทุกอย่างนี่แหละ รวมทั้งนะคะ ครอบครัวนะคะ เขาเรียกว่าทำคนเดียวอาจจะไม่สำเร็จเนาะสู้ก็สู้ทั้งครอบครัวอันเนี้ยนะคะ
อืมอืม ครับ
เป็นอะไรที่พิจิกควรทำนะคะ จะทำอะไรทั้งทีคุยปรึกษาครอบครัวดูเอ้ยเอาไหมสู้เปล่าทำหรือเปล่านะคะ
ครับ อืม
อันเนี้ยแล้วจะทำให้คุณเฮงปังมากๆในเรื่องเกี่ยวกับโชคชะตา มีอะไรที่มันดีๆที่สุดในรอบหนึ่งของชีวิตของพิจิกนะคะขอให้เฮงปังนะคะ
อืม ครับ
อย่างที่บอกเนาะนะคะ อย่ามัวแต่กลัดกลุ้มคนเดียวนะหาคนในครอบครัวปรึกษานะคะ
ครับ
ปรึกษาเขาอยากทำนู่นนี่นั่น โอกาสเปิดแล้วนี่นะคะ
ครับ
ถามนักพยากรณ์ด้วย ถามคนในครอบครัวด้วย แล้วคุณจะเฮงปังมากในช่วงจังหวะนี้ค่ะ
อืม ครับชาวราศีพิจิกที่คาดหวังเรื่องชื่อเสียงมันจะไม่ปุ้งปั้งนะมันจะค่อยๆมาแล้วขยายขึ้นขยายขึ้น
อืม อืม ค่ะ
ชาวราศีพิจิกที่คาดหวังเรื่องของการเงินมันจะเห็นเงินทันทีแล้วเงินก้อนใหญ่ ชาวราศีพิจิกที่คาดหวังทั้งชื่อเสียงและเงินทองให้รู้เลยว่าเงินจะมาก่อนแล้วชื่อเสียงจะค่อยๆตามมานะครับ
อืม
คราวนี้อยากจะแนะนำน้ำหอมให้กับชาวราศีพิจิกบ้างชาวราศีพิจิกช่วงนี้ร้อน
<chuckles>
ร้อนแรงปากไวนะร้อนเงินด้วยก็ได้นะฮะจะแนะนำน้ำหอมกลิ่นพระแม่คงคาน้ำหอมกลิ่นอาโปธาตุน้ำหอมกลิ่นธาตุน้ำนะครับเพื่อความเย็นความชุ่มความสบายจริงๆลัคนาพิจิกหรือราศีพิจิกก็เป็นราศีธาตุน้ำนะแต่ว่าช่วงนี้ดาวประจำตัวเรามันร้อน
ร้อนเงิน ร้อนเงินด้วยไหม <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
หลายๆอย่างเสริมให้ร้อนด้วยภาวะของราหูของเสาด้วยมันกระตุ้นให้เราร้อนให้เราเร่งให้เรารีบ
อือฮึ
น้ำหอมพระแม่คงคาน้ำหอมอาโปธาตุน้ำหอมธาตุน้ำเนี่ยจะทำให้เราเย็นขึ้นฉ่ำขึ้นชุ่มขึ้นนะครับใช้เวลาเข้าหาผู้ใหญ่
อืม อืม
ใช้เวลาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ริมน้ำโดยเฉพาะพระนาคปกหรือพญานาค
อืม
พญานาคพรหมที่องค์ท่านแล้วขอพรพรนั้นจะส่งผลได้รวดเร็วมาก
อืม สายมูต้องมา
ถูกต้องกลิ่นต่อมา เสน่ห์เมตตามหานิยมแน่นอนมหาหงส์นะครับเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม
<chuckles> ค่ะ
โดยเฉพาะช่วง ปลายพฤศจิกาไปจนถึงต้นกุมภาชาวราศีพิจิกจะต้องเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่เจอคนเบอร์ใหญ่ๆไม่ว่าจะขาวจะเทาจะดำ
อืม อืม
มหาหงส์จะทำให้คุณมีเสน่ห์ทำให้คุณเป็นที่น่าสนใจทุกๆการเข้าสังคมกลิ่นของน้ำหอมมหาหงส์จะดึงดูดคนส่วนใหญ่ให้เข้ามาสนใจในตัวคุณ
อืม
ขออวยพรให้กับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับครอบครัวดีกัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีขอให้เข้ามาหาชาวราศีพิจิกครับ
ค่ะ ชาวพิจิกนะคะ ในช่วงจังหวะนี้ไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไร ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่นะคะ ขอให้ได้รับการ support แล้วก็ขอให้การเงินปังๆตามดวงค่ะ
ชมคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ